พอดีมีตลาดนัดนะ
ไปนั่งถ่ายคลิปปะ
อาจจะเดินไกลหน่อย
ไปนั่งตั้งกล้องปะ
นะ
ใกล้ๆตรงกวางนี่
ที่แรกใส่เสื้อกันหนาวไป
นั่งใกล้ๆ
สักพักถอดออก <laughs> อุ่นแล้ว
ใกล้ๆใกล้ๆจ่อหน้าจ่อจอจ่อจ่อ ไม่ได้เออตรงนั้นแหละ
<laughs> นะ
ไม่ไปอีกอ่ะ
นี่แหละนะ
พี่จอยถ่ายอยู่
เวลาเราทำ หน้าที่เนี่ยบางทีมันก็ทำให้ เราก็ ในช่วงหนาวๆนี่ก็อุ่นขึ้นนะ อย่างเมื่อกี้โยมพี่จอยบอกกวาดแล้วก็อุ่นขึ้นใช่ไหม เราฟอกลมเราก็อุ่นขึ้น คือเราทำให้ระบบมันขับเคลื่อนร่างกายเรา หน้าหนาวนี่ <coughs> มันเย็นปุ๊บเนี่ยอะไรอะไรมันก็ เขาเรียกว่ามันจะเคลื่อนไหวน้อยลงเนาะ เลือดก็ข้นขึ้นนะ ร่างกายสูญเสียน้ำไป จากอากาศที่มันแห้งนะ พอเลือดข้นขึ้นของเหลวข้นขึ้นปุ๊บ ของเสียมันก็ขับเคลื่อนออกยากนะระบบการไหลเวียนก็น้อยลง เราต้องขับเคลื่อนมันเนาะด้วยลมหายใจของเรานี้ นะด้วยการเคลื่อนไหว หรือถ้ามันฝืดมากก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะ ให้
ภูผาธันวานี่
สมดุลของธาตุเนี่ย
ภู
ดินน้ำลมไฟเนี่ยมันสมดุลร่างกายเราก็จะแข็งแรง นะ อย่างที่หลวงพ่อท่านได้เมตตา ให้วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมฐาน เราเป็นผู้ฝึกนี่ นะ ประโยชน์เบื้องต้นคือร่างกายนี่ให้ร่างกายเราแข็งแรง นะ ให้เลือดลมเราหมุนเวียนคล่องตัวนะ เราเจอโรคเราป่วยนี่ เราก็มีวิชาที่จะบำบัดโรค ฟื้นฟูร่างกายของเรา สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง อันนี้คือทางร่างกายที่ เราได้เป็นผลพลอยได้นะ ส่วนทางด้านจิตใจนี่ อะไรที่มันยึดติดเกาะเกี่ยวหรือเศร้าหมองในใจนี่ เราก็ใช้วิปัสสนากรรมฐาน อยู่กับลมหายใจ ตัด การยึดติดเกาะเกี่ยวตัดระบบความคิด นึกปรุงแต่งของเรา นะ ด้วยการอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจ จนจิตนี่มันไม่ได้ไปจับไปต้องไปปรุงแต่งกับความคิดนะ นี่แหละประโยชน์ที่พวกเราจะพึงได้นะ บางคนบอกว่าฟอกลมทำไมเหนื่อยนะ ทำโน่นทำนี่ทำไมเหนื่อยนะ ประโยชน์สูงสุดมันอยู่กับเรานี้นะ มันอยู่กับเรา ไม่มีอะไรได้มาโดย เปล่าๆเนาะ พระพุทธศาสนาคือศาสนาของกรรมและผลของกรรมนะ เราทำความดีนะถึงแม้ว่ามันจะเจออุปสรรคบ้างนะ ลงมือลงแรง ทนหนาวทนร้อน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบ้าง นะ แต่ถ้าเราได้รับผลของมันแล้วก็คือความชื่นใจ นะ ความชื่นใจของกรรมดีผลของกรรมดีที่เราได้รับ กรรมชั่วนี่บางทีมันอาจจะง่ายนะ กินอยู่หลับนอนสบายๆนะไปตามอบายไปตามกิเลสตัณหาของเรา ที่มันง่าย เพราะกระแสของกิเลสนี่ก็คือกระแสของโลกนะที่ไหลลงสู่ที่ต่ำไหลลงสู่ทะเลทุกข์นะ เราไม่ทำอะไรเราก็ไหลลงไปอยู่แล้ว <laughs> มันไหลไปตามใจนะ ตามใจที่มันเคยชิน เคยชินกับการเวียนว่ายตายเกิดเคยชินกับ การได้สนอง ตัณหาของเราเอง อยากกินได้กินอยากนอนได้นอน อยากพูดได้พูด อยากทำอะไร ก็ทำตามใจอยากนะ ที่เราก็ต้องดูใจเรานะ เราเป็นผู้ประพฤติธรรม หลวงพ่อท่านสอนเสมอว่าธรรมะคือหน้าที่นะ หน้าที่ถึงแม้ว่าจะไม่อยากทำก็ทำนะ อยากทำก็ทำ หรือเฉยๆก็ต้องทำ <laughs> ถึงตอนตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์ใช่ไหม ครูบาไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันสดชื่นอยากทำวัดตอนเช้าทุกวัน บางวันก็ไม่อยากก็มี <laughs> บางวันเฉยๆก็มีบางวันอยากก็มี แต่เราไม่ได้เอาอารมณ์เหล่านั้นมา ให้เป็น อุปสรรคของการทำหน้าที่นะ เมื่อเรามั่นคงต่อหน้าที่โดยไม่สนใจว่าใจเราจะเป็นอย่างไร นี่แหละ ความยึดติดเกาะเกี่ยวที่แท้จริงซึ่งครูบาเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น อะไรที่เราทำมั่นคงสม่ำเสมอนี่ แม้ว่าจะอยากไม่อยาก แม้ว่าจะเฉยๆ พอใจไม่พอใจ จะอะไรยังไงก็ตาม ทำหน้าที่เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ นะ ที่เขามั่นคงต่อหน้าที่ นะ จริงๆเขาทำหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นแหละ ทำพระอาทิตย์พระจันทร์นะ แต่ว่าการที่เรามองเห็นเขานี่ อาจจะเป็นช่วงแค่กลางวันกลางคืน แต่จริงๆแล้วเขาทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา
พูดตามตรงที่พูดไป
นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เวลาเราทำหน้าที่เนี่ย ไม่ว่าที่ลับไม่ว่าที่แจ้งนะ ที่มันเป็นคุณงามความดีเนี่ย เราไม่ต้องสนใจนะ บางคนนี่ทำความดีเนี่ย คนนี้ต้องชมฉัน คนนี้ต้องเห็นฉัน ต้องต่อหน้าคนนั้นก็มีนะ <laughs> เลือกคนก็มีนะ <laughs> ทำดีต่อหน้าคนนี้ เพราะบางทีก็หวังผลประโยชน์นู่นอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน คนนี้ใจดีให้ขนม กูทำความดีต่อหน้าประจำ <laughs> คนนี้ทำความดีแล้วเดี๋ยวจะให้ตังค์ คนนี้ทำความดีแล้วเดี๋ยวจะชมเรา หรือทำสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองเพื่อให้เขารักก็มี เห็นไหม ใจเรานี่บางทีมันดูนะ <laughs> มันมีหลายอย่างนะ ให้มั่นคงในความดีนะ อย่างที่หลวงพ่อ ให้เรากราบบูรพาจารย์ของเรา ตั้งแต่หลวงปู่มั่น หลวงปู่คง แล้วก็หลวงพ่อดีเรา นะ ซึ่งชื่อของท่านก็เป็นมงคลแล้วว่ามั่นคงดี แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ แต่ให้มั่นคงในความดีไว้ ในหน้าที่ของเราไว้ นะ เมื่อเราสร้างเหตุที่ดีแล้ว ผลที่ดี ที่เราจะนำทางเราสู่สวรรค์นิพพานก็จะเกิดขึ้นกับเรา นะ นั่นก็เท่านี้เนาะ ตักอาหารเสร็จแล้วเนาะ นะ เราจะได้พิจารณาอาหาร